ไปเลี้ยง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับหนิงอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ มาก็ต้องมาพร้อมความแซ่บความนัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะหนิงได้นึ่งปลาแล้วก็น้ำพริกผักลวกข้าวเหนียวสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ สบายดีไหมคะทุกคนนะคะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นปลาสวายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้น celery นะคะผักอีตู่หลังบ้าน อันนี้เป็นแจ่วมะเขือเทศนะคะแจ่วพริกป่นธรรมดานี่แหละ อันนี้เป็นพระเอกของเรานะคะ น้ำพริกมันปูนะคะ น้ำพริกมันปู สามารถสั่งได้นะคะ จากครัวไทยไทยและไทยทูยูนะคะ ราคา 150 บาทนะคะ ข้อมูลการติดต่อเดี๋ยวนี้สั่งโพสต์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มามาพี่น้องมา บอกเลยว่าน้ำพริกมันปูอันนี้แซ่บกว่ามันปูเกาหลีเด้อมันปูไทยเนี่ย แซ่บ เลิศเวอร์ ปลาสวายเฮามันๆเนี่ย พุงปลาสวายมันๆมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ มากอะ บ่เว้าพูดพร่ำทำเพลงเนาะกินคือเก่า จ้ำแจ่วอั่นพริกป่นเฮาแบบบ้านนอกบ้านนอก ต้น celery เนี่ยอันผักขึ้นฉ่ายฝรั่งอะเอาไปลวกมันสิหวานนะคะ ผักอีตู่หลังบ้าน ครับ หิวข้าวก็ยังว่า ไปเลี้ยงแมวพอแต่มา เลี้ยงแมวอยู่บ้านปู่บ้านย่าโอเจน พาอั่นเปิดประตูให้มันออกมาข้างนอก แซ่บ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน ข้าวสวยก็ได้นะ ข้าวเหนียวก็เลิศ ใบแมงลัก เอานึ่งใส่ปลามันหอม ผู้ใดมักปลาสวายบ่บางคนอาจสิบ่มักเดะแต่ว่าหนิงมักมัก เฮ็ดปลาส้มก็แซ่บ หมกก็แซ่บนึ่งก็แซ่บแซ่บทุกเมนู มันมันแล้วก็ก้างมันน้อย คันปลาก้างหลายๆนี่บ่มักปานใด มันกินยาก หยดๆ พริกแจ่วอันพริกผงอันนี้ อีพ่อมักพามักเฮ็ดกินตอนเป็นเด็กน้อย คนสมัยก่อน คันบ่ตำบักพริกจี้ก็ พริกป่นเนี่ย แซ่บแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องกินข้าวเร็วจักหน่อย มันสิมีช่างมาซ่อมประตูโรงรถ ประตูมันบ่ค่อยดี มันปูฉ่ำๆ มันปลาสวายก็ฉ่ำๆ <laughs> โอ๊ะร่วง ผักตาม กินเสร็จต้องมาฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่2วันนี้ นัดเอาไว้ ตอนนี้บ่ต้องนัดก็ได้ค่ะ อยู่อเมริกาสามารถเดินเข้าไปฉีดได้เลย เลือกวัคซีนที่ตัวเองอยากจะฉีดนะคะ แล้วก็เดินไปฉีดได้เลยค่ะ ไม่ต้อง appointment ไม่ต้องนัดล่วงหน้า ผู้ใดที่ฉีดวัคซีนโควิดนะ สามารถถ้าซื้อของในห้างที่เขามีหม่องให้ฉีดนะคะ สามารถลดได้ 10% นะคะ เอาไปลดราคาสินค้าได้อีก 10% ซื้อนมซื้อไข่ซื้อหยังก็ได้ รัฐบาลเขาสนับสนุนให้ อยากให้ทุกคนฉีดจั่งซี้นะ พวกเงินสนับสนุนต่างๆก็มาจากรัฐบาลที่เขาอัดฉีดเข้ามา แซ่บอะ ผู้ใดเคยว่ามันปูเกาหลีแหม แซ่บบอกเลยว่าเจอน้ำพริกมันปูมันกุ้งไทยเข้าไปนะ ตายเรียบ แซ่บมันเนี่ย น้ำพริกมันปูมันกุ้งเกาหลีอ่ะ มันสิจืดๆ เขาปรุงรสมาจืดๆ มัน พุงมีก้างไหมเนี่ย คุย ไม่จำค่ะ คุยเอา โอป้ามักเอาย่างเนื้อแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มอันเนี้ย น้ำจิ้มพริกป่นนะ มันแซ่บ มันเปรี้ยวๆ นัวๆ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆ ไปนำกันนะคะเด้อ มื้อนี้นึ่งปลาตำแจ่วข้าวเหนียวนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ